สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้หมอน้องจะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้แก่ชาวราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุน นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ แบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะ ดูได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบลัคนาราศีหรือแบบผูกดวงนั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ผูกดวงนะคะ ลองเอาวันเกิดนะ แล้วก็เวลาเกิดไปลองผูกดูนะคะ ว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีอะไร แต่ต้องมีเวลาเกิดที่ชัดเจนเนาะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจริงๆก็ดูแบบตะวันตกไปก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวจะบอกซะก่อนว่าตอนนี้ชาวราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนเนี่ยตอนนี้ดาวคู่ของคุณนะคะ ซึ่งเป็นดาวพฤหัส5ดาวประจำเรือนคู่คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นดาว ฝ่ายธรรมะ หรือเป็นดาวสุภเคราะห์มันจะมีสุภเคราะห์กับบาปเคราะห์ ดาวสุภเคราะห์ในตอนนี้พฤหัสเนี่ยมันอยู่ในภพวินาศนะคะ ก็อาจจะทำให้ หลายๆคน ยังไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นักนะ เดี๋ยวก็เอาเป็นว่าอาจจะต้องรอไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสจะย้ายมาทับลัคนาของคุณ ย้ายมาทับลัคนาแต่ว่ามันอาจก็ยังเป็นประเกษตรอยู่ ก็อาจจะยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าที่มันอยู่วินาศในตอนนี้นะคะ แต่พฤหัสก็ยังเป็นดาวศุภเคราะห์อยู่ดีก็อาจจะให้คุณในเรื่องของ อะไรในที่มันดีขึ้นนะความรู้สึกอะไรดีขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีในเรื่องแบบ คู่เลยจริงๆก็น่าจะเป็นโน่นเลยนะคะ ปีหน้าปี68เนาะนู่นน่าจะเป็นปี69เลยปี69ยิงไปเลยถึงปี70นั่นแหละจะเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสที่จะลงเอยในเรื่องของความรักหรือไม่ก็มีโอกาสจะแต่งงานอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ หรืออาจจะเจอคนที่แบบเป็นสเปคหรือคนดีอะไรแบบนี้ไปเลยก็ได้นะโอเคทีนี้เราจะมาดูไพ่กันดีกว่านะในเรื่องของดวงหมอน้องก็จะเกริ่นนิดเดียวนะคะ โอเคความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนเลยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน8ถ้วย ไพ่10เหรียญ ไพ่6ไม้เท้า ไพ่เดอะสตาร์ วีนถ้วยแล้วก็ไพ่ ราชินีพระจันทร์ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ไม่เปิดเผยเนาะ ช่วงเวลานี้อาจจะช่วงเวลาที่คุณกับเขามีการเหมือน ห่างกันไปเพราะหน้าที่การงานได้ด้วยนะคะหรือไม่ก็ไปแบบ make money อะไรประมาณนี้นะแต่ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังเหมือนกับว่ามีความหวังมีอะไรแบบนี้อยู่นะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยขึ้นมา มันเป็นไพ่ของอะไรที่มันยังไม่ค่อยแน่นอนนะในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่ไม่ค่อยได้พูดได้คุยอะไรกันสักเท่าไหร่นะคุยกันไปก็เหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเป็นคนชาติเดียวกันแต่เหมือนคุยกันคนละภาษายังไงก็ไม่รู้อ่ะนะคะไพ่สองดาบนะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ผูกมัดอะไรกันไพ่เดอะฟูลคุณอาจจะไปเจอกับคนที่ดูเป็น เหมือนเพลย์บอยอะไรแบบนี้ก็ได้อ่านสลับเพศกันเอาเองนะคะหมอน้องจะพูดตามเพศสภาพของหมอน้องนะอ่ะ เหมือนเพย์บอยแล้วก็ ยังไม่ได้เป็นจริงเป็นจังอะไรมากมายนักยังไม่ได้มีการผูกมัดอะไรกันนะคะคุณอาจจะไปเจอคนลักษณะแบบนั้นก็ได้ก็คือ รักจริงหวังฟันอะไรประมาณนี้เนาะนะ มันก็เลยยังเขาก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ช่วงเวลานี้มีการห่างเหินกันนะ แต่ก็ถามว่าจบหรือยังความสัมพันธ์ยังไม่ได้มีการจบนะคะเพียงแต่ว่ามันยังมีความลังเลโลเลในการตัดสินใจหรือว่า ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันในตอนนี้นะ ก็อาจจะเหมือน พอใจกับการที่ใช้ชีวิตส่วนตัวหรือเป็นอิสระอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ส่วนตัวคุณเองอาจจะมีความแบบ ค่อนข้างที่จะรู้สึกอะไรกับเขา มากนะคะเนาะมันขึ้นราชินีพระจันทร์แล้วก็ไพ่ควีนถือถ้วยก็คือคุณอาจจะมีความจริงใจมีความรักในตัวของเขานั่นแหละนะ แล้วก็เหมือน ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ดูมีพลังงานอะไรที่ดูแบบลึกลับอะไรแบบนี้นะ ยิ่งลึกลับก็ยิ่งมีความท้าทายที่จะให้คนเข้ามาแบบ พิสูจน์ <laughs> อะไรแบบนี้พิสูจน์ใจนะพลังงานที่มาน้องเห็นก็คือราศีมีนเด่นมีนกรกฎพิจิกนะคะ อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ ทีนี้ เราไปดูในด้านความคิดและก็ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อ ชาวราศีเมถุนนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไพ่เดท ไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่ The Devil นะคะ ไพ่ Hangman แล้วก็ ไพ่ Tower หลายท่าน เขาอาจจะมีการพูดอะไรบางอย่างหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่รุนแรงใส่คุณนะคะโดยที่อาจจะใช้อารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เลยทำให้ในตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะมีการเบรกกันอย่างที่บอกว่ามันมีไพ่สองดาบขึ้นมา หรือว่ามีการจบในตอนนี้เขารู้สึกว่ามันจบลงเพราะเขาเพราะอารมณ์ที่ รุนแรงของเขาอะไรแบบนี้นะคะหรืออาจจะสลับกันว่ามันเป็นตัวของคุณเองที่มีการ ใช้อารมณ์หรือพูดจาอะไรบางอย่างที่มันเชื่อเฉือนกันก็ได้นะคะมีคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ที่ใจร้อนมากๆเลยนะหรือพูดจาอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้าหูอีกฝ่ายหนึ่งสักเท่าไหร่นักนะ ในตอนนี้เขามีความรู้สึก ทรมานใจเสียใจนะคะหรือรู้สึกผิดก็ได้กับการกระทำของเขา นะและเขาก็ยังมีความคลั่งรักคุณอย่างไม่สามารถตัดขาดคุณได้หรอกนะ ในตอนนี้อยากพูดอยากเคลียร์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกระทันหัน เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกระทันหันเขาอยากพูดอยากเคลียร์อยากเจรจากับคุณให้รู้เรื่องในตอนนี้เนาะ ไพ่สามถ้วยแน่นอนก็เขาก็ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆหรือความรู้สึกรักให้กับคุณนั่นเองไพ่คิงถือถ้วยอัศวินถือถ้วย เนาะ สามถ้วยอยากคืนดีหรือก็อยากขอโทษคุณนั่นแหละนะ ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเลยนะคะในตอนนี้ตัวของเขาถ้ามันจะจบจริงๆเขาน่าจะรู้สึกแบบ แย่เขาตัดคุณไม่ขาดแน่นอนนะ ก็เอาเป็นว่าในตอนนี้ความรู้สึกของเขาก็คือเหมือน กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะนะคะ จะไปก็ไปไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ เหมือนคนที่แบบว่าเนี่ย <laughs> เหมือนคนที่ เสียชีวิตไปแล้วอะใบเดทอะเนาะ ค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมเลยทีเดียวความรู้สึกเขานะอยากพูดอยากคุยหรือบางท่านอะเขาอาจจะมีการมาพูดมาคุยมากดไลค์อะไรคุณ สักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เดินหน้าหรือยังไม่ได้ take action จริงจังเนาะ โอเคไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเขามีความรู้สึกรักคุณนะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์หรืออาจจะดูมีความเจ้าชู้อะไรในตัวเองอยู่นิดนึงก็ได้เนาะ มีพลังงานมีนกรกฎพิจิกราศีมังกรเด่นนะคะราศีพิจิกเด่นกุมเมถุนตุลนะ ทีนี้เราจะไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงเดือนกันยายนนี้เนาะ ว้าวไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ Lovers ไพ่ควีนถือเหรียญ ไพ่ Magician ไพ่คิงถือดาบ แล้วก็ไพ่เจ็ด ไพ่เจ็ดเหรียญเอาเป็นว่าสำหรับคนที่มีการห่างเหินกันไปก่อนหน้านี้มีโอกาสที่เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณและดูมีความจริงจังซีเรียสมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะต้องยังแบบเหมือนคบหาดูใจอะไรเลือกๆอะไรแบบนี้ไปก่อนเนาะ เขาจะเห็นคุณค่าของคุณมากยิ่งขึ้นนะหรือบางคนไม่แน่หรอกเขาอาจจะเหมือนมีการแบบมา เนี่ย พูดอะไรที่มันจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ เช่นขอคุณเป็นแฟนอะไรแบบนี้นะคะแต่หมอน้องก็คิดว่าเขาเป็นคนที่อีโก้สูงนะเขาอาจจะไม่ได้มาพูดตรงๆนะแต่อาจจะเป็นในเรื่องของการกระทำที่มันดีขึ้นมากกว่าแล้วก็ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะดูเหมือนมีเล่ห์เหลี่ยมเอาตัวรอดเก่ง นะกะล่อนกะล่อนหรือมารยาอะไรแบบนี้นิดนึงถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาจะเป็นดูมีมารยาหญิงนะคะ เขาจะ มาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วก็อาจจะมีแบบไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลหรือไม่เขาก็อาจจะมีการแก้ตัวอะไรไปต่างๆนานาเพื่อที่จะ ให้คุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะจะใช้ทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้คุณแบบรู้สึกดีกับเขานะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยอาจจะเป็นไพ่เหมือนกับ จะมีการขอโทษอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะ จากที่หมอน้องเห็นเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเกิดมีการเริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะค่อนข้างที่จะ in love อะไรกันแบบนี้ มากเลยนะคะโอเคก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าแต่หมอน้องมองว่าก็ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังแบบไปได้เรื่อยๆนะไพ่7เหรียญก็คือต้องดูกันไปนะคะก็ค่อยๆดูกันไปนะแต่ไงก็ตามอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ยังอยู่ในภพวินาศนะก็อาจจะยังไม่ได้สมหวังในช่วงเวลานี้นะคะอาจจะตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดี ของคุณและเขาก็ได้แล้วก็ ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเดินไปอยู่ในภพพันธุนะคะชาวราศีเมถุนแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีกับ มหาอุดด้วยนะคะก็เลยทำให้มีกำลัง มาส่งเสริม ตัวคุณนะคะทำให้คุณดูมีเสน่ห์ดูมีความกระปี้กระเป๋าการพูดการจาอะไรแบบนี้ดีขึ้นการเจรจาติดต่อสื่อสารดีขึ้นนะคะกับคนรักหรือคนที่คุณชอบเนี่ยแหละนะ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวนะตนุกดุมพระสัชชาพันธุปุตตะ แต่ว่าดาวศุกร์ เข้าในภพปุตตะตนุกดุมพระสัชชาพันธุ ปุตตะนะคะก็แปลว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่อะไรที่เกี่ยวกับลูกหลานบุตรอะไรประมาณนี้แล้วก็จะไปโชคดีในเรื่องนั้นด้วยเพราะดาวศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนนั้นอยู่นะคะ การเริ่มต้นใหม่อะไรก็แล้วแต่ หลายๆเรื่องดีหรือใครที่มีบุตรบริวารแล้วก็จะโชคดีในเรื่องนั้นด้วยเนาะประมาณนี้นะคะหรือถ้าเกิดคุณไป in love กับคนที่อายุน้อยกว่า <laughs> ก็มีแนวโน้มที่จะ ค่อนข้างที่จะ ดีนะคะเนาะ วิวิสมาลาอะไรแบบนี้นิดนึงนะ เป็นช่วงเวลาที่โอ้ยมันดูแบบกุ๊กกิ๊กอะไรแบบเนี้ยขึ้นมานะกุ๊กกิ๊กกิ๊กกัก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะประมาณนี้เนาะ มีพลังงานพฤษภกันมังกรแล้วก็ราศีเมถุนเด่นนะคะโอเค ราศีเมถุนนี่ก็เป็นราศีคนคู่นั่นเองอะนะหลายๆคนก็ดูเป็นคนที่เจ้าชู้บางคนก็แบบ มีคนเดียวไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีสองอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นราศี ที่ดูเหมือนเป็นนักรักอะไรแบบนี้นิดหนึ่งมีความโรแมนติกในตัวเองนะ แล้วก็เป็นคนที่ปากหวานพูดเก่งคุยเก่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะสมาคมเก่งนะคะ โอเคอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะเอาเป็นว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้หมอน้องบอกไปหรือยัง น่าจะบอกแล้วนะก็คือกุมเมถุนตุลราศีเมถุนแล้วก็พฤษภกันมังกรนะคะทีนี้เราไปดู คนที่ มีคู่กันบ้างนะใครที่อยากรู้ดวงส่วนตัวเดี๋ยวหมอน้องจะ leave LINE ID ไว้ให้นะคะทีนี้เรามาดู คนที่มีคู่หรือเป็น จริงเป็นจังอะไรกันแต่งงานอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะไพ่ Temperance ไพ่ เจ็ดไม้เท้าไพ่ เด็กถือถ้วยไพ่ The Moon ไพ่เด็กถือดาบไพ่10เหรียญ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะแต่งงานได้นะมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวหรือบางคนมีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเช่นย้ายไปอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกัน ประมาณนี้นะคะ หรือว่าคนรักของคุณมีการ ย้ายที่อยู่หรือย้ายที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้ ช่วงนี้มันมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะทำให้คุณไม่ค่อยที่จะไว้ใจคนรักของคุณสักเท่าไหร่นักแล้วก็เหมือนมีในเรื่องของความหึงหวงอะไรแบบนี้เข้ามาหรือเปล่าเนาะ ส่วนใครที่มีเป็นครอบครัวแล้วนะคะก็อาจจะมีในเรื่องจุกจิก เช่นเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเขาเลี้ยงลูกอีกแบบนึงคุณเลี้ยงแบบนึงก็เลยทำให้เกิดความวิตกกังวลหรือไม่ก็อาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ หรือถ้าคุณกับเขาเนี่ยเขามีการพาคุณไปพบกับ คุณพ่อคุณแม่อะไรแล้วก็อาจจะมีเหมือนในเรื่องของความแบบ วิตกกังวลว่าเราจะเข้ากันกับครอบครัวของเขาได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้นะคะโอเคมีพลังงานกลุ่ม เมถุนตุลนะแล้วก็ในเรื่องของการหึงหวงอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ราศีธนูเด่นนะคะมีนกรกฎพิจิก ทีนี้เราจะไปดูใน เรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีเมถุน คู่รักของคุณรู้สึกยังไง อัศวินถือถ้วยมาเลย ไพ่ Tower ไพ่ King ถือถ้วย ไพ่หกเหรียญ ไพ่ Devil ไพ่ห้าดาบ รักนะรัก เขารักคุณนะคะ แต่หมอน้องคิดว่าในตอนนี้มีเรื่องอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์พันธะอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ไอ้เรื่องของพันธะนี่มันมีหลายอย่างถูกไหมเช่นพันธะทางด้านการเงินหรือพันธะ อื่นๆที่เป็นสัญญาอะไรเอาไว้นะคะ ในตอนนี้ความรู้สึกของเขาคือเขาอยากเหมือนให้คุณคอยช่วยเหลือ support ให้กำลังใจอะไรเขาอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ ถ้ามีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในตอนนี้ ที่มันเกิดแบบกระทันหันอะไรประมาณนี้นะเขามีความรู้สึกไม่ค่อยพอใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ หรือเขาอาจจะไปจับได้อะไรได้บางอย่างอะไรหรือเปล่าในตัวของคุณนั่นแหละเนาะแต่ก็ยังมีความแบบตัดคุณไม่ขาดหรือว่าคุณไปจับเขาได้ก็ได้ <laughs> คุณไปจับเขาได้แล้วคุณก็ เขาก็เหมือนกับ ไม่ยอมไปจากคุณอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ก็คือ เขาก็เหมือนกับ หนึ่งดาบเนี่ยมันไพ่เหมือนพลังงานที่แบบว่า ยืนยันหรือยืนกรานที่จะทำแบบนี้หรือตัดสินใจแบบนี้นะคะ มันน่าจะเป็นพลังงานของความขัดแย้งอะไร ระหว่างคุณกับเขาเอาชนะกันอยู่นะคะแล้วก็หมอน้องก็คิดว่าเขาก็รักคุณนั่นแหละแต่มันเหมือนมีอีโก้มีอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาก็ยังเห็นว่าคุณ ก็ยังเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานั่นแหละแต่ มันมีในเรื่องของ ความเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งหรือเอาชนะกันซะมากกว่านะคะซึ่งเขาก็ไม่เขาเรียกว่าไม่วางทิฐิอะไรของเขาประมาณนี้นะเขาเป็นคนที่คิดอะไรแล้วก็จะคิดอยู่แบบนั้นหรือมีอุดมการณ์อะไรบางอย่างที่เขาแบบ ไม่ปล่อยวางดูไม่ปล่อยวางดูไม่ยอมแบบเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดความรู้สึกของเขานะ แต่เขาก็ยังมีความรักให้กับคุณนะทีนี้หมอน้องมาดูอีก2ใบดีกว่า ไพ่6ถ้วยแน่นอน เขาคิดถึงคุณนะคะแล้วก็มีความเขาค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกับคุณมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกับมันนานแล้วหรือ takes time อะไรประมาณนี้คบหาดูใจหรืออยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะบางคนเนี่ยเป็นแฟนเป็นอะไรกันมาตั้งแต่มัธยมอะไรมหาลัยอะไรอย่างนี้ก็มีนะเนี่ยไพ่มันขึ้นมาแบบผูกพันกันมากนะ แล้วก็แต่ความรู้สึกเขาก็คิดว่าคุณก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาก็ได้นะแต่ตัวของเขาเองอ่ะ หมอน้องคิดว่าเขาคง ตัดคุณไม่ได้หรอกเขาอาจจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณไม่ใช่คุณอยู่ได้โดยไม่มีเขาแต่เขาอ่ะอยู่โดยที่ไม่มีคุณไม่ได้นะแต่เขาก็ยังเหมือนอวดเก่งอวดดีหรืออยากเอาชนะคุณอยู่นะคะ โอเคมีพลังงานมีนกรกฎพิจิกราศีมังกรเด่นนะ ชาวธาตุน้ำมาเยอะเลยนะคะสำหรับใครที่มีคู่เป็นชาวธาตุน้ำนะทีนี้ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ในช่วงเดือนนี้กันยายนสิ ไพ่9เหรียญขึ้นมาเหมือนเดิมโอ้ยไพ่6ถ้วย <laughs> สับไพ่แล้วนะไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่ควีนถ้วย ไพ่ Emperor แล้วก็ไพ่10ถ้วยอ่ะก็เอาเป็นว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ยังเป็นครอบเป็นครัวยังเป็นคู่รักอะไรกันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะบางคนมีการ ตกแต่งอะไรประมาณนี้ตกแต่งที่อยู่อาศัยแล้วก็บางคนมีการเหมือนสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้นะแล้วก็เป็นไปได้ว่า เขาก็จะมีความรับผิดชอบอะไรกับคุณดีเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้เนาะ ใครที่ห่างกันไปมีโอกาสที่จะกลับมา ในความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า น่าจะเป็นตัวของคุณเองหรือเขาก็เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมา อาศัยอีกคนหนึ่งนะคะในตอนนี้ก็คือไพ่9เหรียญก็คือต่างคนต่างอยู่ได้อะไรได้นะคะก่อนที่จะมาเป็นครอบเป็นครัวกันเนาะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ก็ สงบสุขดีนะคะมีความสงบสุขดีแล้วก็เป็นครอบเป็นครัวนะหรือได้สมาชิกใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้ บางท่านที่แต่งงานแล้วมีโอกาสมีบุตรมีอะไรแบบนี้นะคะ หรือคนรักของคุณให้ของมีค่าอะไรคุณบางอย่างด้วยนะอัศวินถือเหรียญขึ้นมานะคะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะที่มีคู่แล้วนะคะที่มีคู่แล้วก็ ยังโอเคอยู่อะไรอยู่นะทีนี้มีชาวราศีเมษเด่นมีนกรกฎพิจิกแล้วก็พฤษภกันมังกรนะ ในบางคนคุณเป็นคนในลักษณะที่แบบ introvert นิดนึงหรือเป็นคนที่อาจจะชอบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นิดนึงในช่วงเวลานี้หรือว่า คุณไม่ได้ต้องมาอาศัยอะไรเขามากอะคุณก็อยู่ได้อยู่คนเดียวเลยได้ประมาณนี้เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะในช่วงเวลานี้เนาะ โอเคสำหรับชาวราศีเมถุนก็ประมาณนี้นะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะหมอน้องให้ LINE ID ไว้นะลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะ แล้วก็ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้หมอน้องด้วย ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ล่วงหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้ด้วย <laughs> นะโฆษณาเขายังอยากให้ดูอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีเวลาหมอน้องไม่ได้ กดดันอะไรเลยนะคะ เพราะว่าบางคนก็แน่นอนแหละ เวลาหมอน้องไปดูคลิปของใครมันก็ไม่ได้อยากจะดู <laughs> โฆษณาอยู่แล้วเนาะเราก็เหมือนกดเลื่อนข้ามไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ พิจารณาก็แล้วกัน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ